SanMinifarm สวัสดีครับ <coughs> เอ้า บ่ได้เอาลงครับ มันเอาลงอยู่บ่ ต่อครับนะ กี่ผ้ามันหล่นลงครับนะ เอามัดไว้แล้วหลุดลง ผ้าด่างครับ เปิดให้ลมเข้านะครับนะ เพราะว่าจริงๆ โอ้ มื้อนี้คืออยากจะเคลียร์คอกอยู่มื้อนี้ ผิดแผนนะมื้อนี้ ไม่จั่งใด นี่ไปตัดหญ้ายามแลงอยู่บ่นะครับนะ จะตัดหญ้ามาปั่นอยู่ครับนะ แต่ว่า เอา ว่าก็สิไปตัดหญ้าในคันนามาอีกเนาะ ให้เพิ่นกินอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาอยู่นิดนึงครับนะ บ่ฮู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดแน่ครับนะ เพราะว่าเมื่อวานนี่เกิดการผิดพลาดครับนะ SanMinifarm เอาผักบุ้งออกจากแปลงหญ้าครับนะ แล้วก็สิไปให้ซุมหมู่นั่นครับนะ ซุมที่บ่ได้เป็นแม่ลูกอ่อนนะครับนะ กินนะ มันหลายครับ หลายแฮง ในสวนก็เก็บออกเกลี้ยงครับนะ ทั้งสี ทั้งบ่สี ทั้งผักบุ้งขาว ผักบุ้งแดงนะ สุดท้ายก็เอาไปเลี้ยงนะครับนะ เอาเพื่อนๆ ไปเลี้ยงนะครับ ขังแม่ลูกอ่อนไว้นะ หญ้าก็มีแยกให้ต่างหากครับนะ แต่ว่าประเด็นคือ มีแต่พอแล้วหอบมาให้กินหมดครับ ตอนเมื่อวานนี้ ผักบุ้งล้วนๆ นะครับนะ ผักบุ้งบักหลายครับนี่นะ ยังเหลือซากอยู่นิดหน่อย เพิ่นได้กินผักบุ้งไปเต็มๆ เลยครับนะ หมดสวนเลย ไปรื้อมาครับนะ ไปรื้อออกจากหญ้ามา ว่าสิให้กินแยกนะ หมดสวนเลย บาดนี้ก็กลายเป็นไปรื้อมาให้เพิ่นกินตัวเดียวเนาะ เมื่อวานนี้ หญ้าก็เพียงพอแล้วนะ กินหลายอยู่เมื่อวานนี้ สัตว์ผักบุ้งไปหลาย มื้อนี้เลยบ่ฮู้ว่าอาการมันจะเป็นจั่งใดนะ เพราะว่าตามที่สังเกตส่วนมากถ้ากินหลายๆ มันก็มีถ่ายเหลวนะครับเนาะ แล้วก็บางท่านก็ว่า ตะกี้ตะก่อนนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าน้ำนมเป็นยาง เป็นพวกหญ้าเป็นยางเป็นหยังซี้ เฮ็ดให้น้ำนมบ่ดีซั้นเนาะ อันนี้ก็บ่ทันได้ชัดเจนปานใดครับนะ SanMinifarm บ่ทันชัดเจน แต่ว่าก็บ่ค่อยให้กินครับ ส่วนมากบ่ให้กินนะครับนะ ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ 5 ปีแล้วเนาะ บ่จำเป็นนี่บ่ให้กินครับนะ คันลูกเพิ่นใหญ่แหน่ได้เดือนขึ้นไปนี่จั่งปล่อยกินอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้กินหลายดอกครับเนาะ กินน้อยๆ แหน่ๆ ส่วนมากก็บ่ให้กิน หลีกเลี่ยงนะครับนะ แต่รอบนี้นี่เต็มๆ นะครับ รอบนี้คือกินบักอย่างคักเลยครับเนาะ แต่แม่นฮางตัวนี้ก็คือเต็มแล้วครับเนี่ย เต็มตัวนี้แหละผักบุ้งนะครับนะ มีแต่ผักบุ้งครับนะ ผสมหญ้าไว้ว่าจะให้เพิ่นกินซุมอื่นครับนะ ซุมหมู่นั้นครับนะ ซุมหมู่ลูกใหญ่แล้วเนาะ ให้เพิ่นกิน บาดนี้สุดท้ายครับ แม่ทวีทรัพย์ได้กินตัวเดียวครับนะ ถ้าท่านใดมีวิธีแก้นะ วิธีแก้จั่งใดก็บอกมาแหน่ครับนะ มีความรู้เรื่องผักบุ้งกับงัวแม่ลูกอ่อน ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ก็ดีครับเนาะ เราจะได้มีข้อมูลนะครับเนี่ย สำหรับ <laughs> สิบสาม ลุก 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 ลุกขึ้นเร็ว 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 แล่นไปแล่นมาน่าจะเมื่อยครับเนาะ เนี่ย ลุกขึ้น อาจจะเมื่อยแล้วก็ <coughs> มื้อนี้เป็นมื้อที่สามของเพิ่นครับเนาะ ก็จั่งใดล่ะ รอบนี้บ่ได้ฉีดธาตุเหล็ก ฉีดหยังนะครับเนาะ ฉีดบำรุงแต่แม่ครับเนาะ ฉีดยาบำรุงกับยาลดปวดบวมอักเสบไปให้เพิ่นนะ ก็ถือว่ากินผักบุ้งก็อยู่ในช่วงยาพอดีครับนะ ยาบำรุงกับยาลดปวดบวมอักเสบนะ ก็ยังอยู่ช่วงฉีดยาพอดีครับเนาะ ผมจะฉีดไปได้สองมื้อครับเนาะ ฉีดยารวมมื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับนะ คืนแรกนี่บ่ทันได้ฉีด มาฉีดตอนเช้านะครับนะ คืนที่เพิ่นคลอด มาฉีดตอนเช้า แล้วก็คันรวมก็เป็นมื้อที่สองมื้อนี้ครับนะ ยังอยู่ในยาอยู่ ก็อาจจะเป็นผลดีครับนะ กับการกินผักบุ้งนำนะ ยังมียาอยู่เนาะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ก็เป็นข้อสันนิษฐานของ SanMinifarm นะครับนะ สันนิษฐานเอาเองครับนะ ครับนะ อันนั้นก็นอนอีหลายเรื่อยอยู่พุ้น หลังแม่พุ้นครับ บ่ได้เข้าไปนะครับนะ ก็ได้พักผ่อนครับมื้อนี้ เมื่อวานไปลุยน้ำมา ลุยน้ำแกงมานะครับ นี่ก็ให้วิตามิน B12 ไปนะครับเนาะ รู้สึกว่าจะสดขึ้นมาแน่ครับเนาะ กินหญ้าดีขึ้นมาแน่ครับเนาะ สำหรับปิติ นี่ก็แม่ท้องต่อจาก น่าจะผสมประมาณช่วงมีนาครับนะ น่าจะต่อจากแม่บุญโฮมครับนะ สำหรับอึ่งเผา นี่ก็เป็นแม่สาวครับนะ คาดว่าบ่ทันได้ผสมหรอกครับ บ่เห็นเพิ่นผสมนะ สำหรับคำแพงนะครับ นี่ก็คือครอบครัวของอึ่งเผานะครับนะ ตอนนี้ก็ถ้าอยู่คอกนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า รวมกับเพิ่นเป็นห้าแล้วครับนะ สำหรับอึ่งเผา หกกับในท้องครับ จะใช้รวมห้าอยู่ครับนะ นะครับ มื้อนี้อาจจะบ่ได้ปล่อยครับนะ ฟางก็เหลือเต็มอยู่ครับนะ เพิ่นบ่กินครับนะ พุ้น อัดให้เต็มบ่กินครับนะ อิ่มอยู่ครับนะ เมื่อวานก็ไปบ่ได้กิน กลับมาบ่ได้กินหยังครับ ไปลุยน้ำ น้ำแกงมา ลุยน้ำท่วมมา มาคอกนี้กันแน่นะ คอกนี้กันกะ เอาต่ออึ่งเผาไปแล้วกันนะครับเนาะ ต่ออึ่งเผาไป นี่ครับ ลูกมานำเพิ่นครับนะ เป็นน้ำเดะ น้ำตาลนะ ลูกอึ่งเผาที่มานำเพิ่นออกมานี่แดง ถืกแสงนี่แดงอย่างคักครับนะ ตอนมา แดงเป็นดอนนะครับนะ ตา นี่ครับนะ เป็นสีนาควะ จมูกนาคนะ เป็นดอน ก็ถ้านับอยู่นั่นได้เท่าใด ได้ห้าเนาะ ได้ห้าก็ เอ้า ตำกล้อง มานี่ก็รวมสมาชิกของอึ่งเผาก็เป็นเจ็ดแล้วครับนะ รวมกับน้ำแดงครับนะ เฉพาะอึ่งเผาเป็นเจ็ดนะครับนะ แต่ว่าแม่นี่บ่น่าจะท้องนะครับนะ บ่น่าจะ สำหรับน้ำตาลนะครับ ให้ลูกอยู่ บ่น่าจะท้องครับ ให้เพิ่นพักไปเนาะ เพราะว่าเบิ่งแล้วคือสิบ่ท้อง บ่เป็นผสมครับเนาะ ท้องก็น่าจะรอบนี้แหละครับนะ ส่วนแม่คอกครับ ตอนนี้นับเป็นแม่คอก เป็นจ่าฝูงครับนะ เพราะว่าแม่นวลบ่อยู่แล้วเนาะ ก็เลยมาอันดับสองก็จริงครับ สำหรับแม่แดงนะ เพราะว่าเป็นจ่าฝูงแล้ว น่าจะท้องนะครับเนาะ ถึงลูกเพิ่นกันนะครับเนาะ ลูกเพิ่นอยู่นำก้นนะครับ อยู่ท้าย เพิ่นเป็นน้องน้อยครับนะ ตอนแรกออกมาตัวน้อยๆนะลูกนะ แต่ว่าก็ขาวยาวครับนะ เป็นสดทรงใส่ได้ครับเนาะ ติดโบสมาแน่ครับนะ เครื่องดำมาแน่อยู่ คือของทวีทรัพย์ก็ได้เครื่องดำเหมือนกันครับเนาะ อาจจะโบดบ่โบดนี่ต้องเบิ่งอีกสักพักนะครับ มันมีแน่ครับนะ โบดน้อยๆ <laughs> โบดน้อยๆ เป็นเครื่องดำมากกว่า <coughs> อันนี้เห็นบ่ หูดำ หูดำเครื่องดำครับนะ สำหรับน้องน้อย <coughs> ไอ <coughs> เอิ้นชื่อแล้วเพิ่นเนี่ยครับนะ ใช่ แต่ว่าของแม่แดงนี่ส่งลูกดีครับนะ ให้ลูกดี ให้ลูกใส่ได้ทุกตัวครับนะ งวดที่แล้วก็เป็นเต้าเนาะ ให้ต่อเนื่องกันมานะครับ นี่ก็ลูกเพิ่นครับนี่ ลูกแม่แดง เป็น นี่ไปทางพ่อมากกว่านะ ส่งลูกไปทางพ่อ เป็นสมโชคนะ พ่อสวดทรงนี่นะครับ สูงยาวจ่อยนะ ผอม เพิ่นกะช่วงนี้ก็ผอมอยู่ครับนะ ลูกกินนม แล้วก็ผอมมาทั้งคืนครับนะ ลูกแรกนำนะ ประเด็นลูกแรก แล้วก็ไปทางพี้จักหน่อยนะ อยู่ไกลๆ ซะบัด นี่ ลูกเพิ่นก็ถือว่าขี้ไล่โตขึ้นมาอยู่ครับนะ ถ้าเทียบกับของแม่ติ๊กกับของพ่อเนียงนี่ อยากให้จับให้บายเบิ่งนะ ยังอยู่นี่ เห็บบ่ ถ้าเทียบกับของพ่อเนียงนี่ ถ้าเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะ พันธุ์พ่อเพิ่นนะ อันนั้นเพิ่นของพ่อเพิ่น พันธุ์พ่อเพิ่นนี่ ถือว่าของแม่ติ๊กเป็นตาเบิ่งกว่าหมู่ครับนะ แม่ติ๊ก นี่ครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนะ มาทั้งแม่ทั้งพ่อนะ สำหรับโชคทวี โอ้ย ลืมชื่อครับนะ มา อย่าให้จับให้บายหลาย มักครับนะ พุ่นครับ เวลาคลอดลูกก็บ่มีปัญหาครับ บ่ดุ ทำคลอดได้สำบายเลยครับนะ อยู่ท่งครับนะ คลอดอยู่ท่ง สำหรับสมโชคเขา หรือว่าเพิ่นก็คลอดอยู่ท่งคือกันครับเนาะ อยู่ป่าไปเลี้ยงงัวเพิ่นละ แม่เพิ่นออกอยู่ท่งแล้วว่า ตัวเพิ่นเองน่ะเชื่องเลยครับนะ เป็นงัวเชื่องเลยนะ จับได้บายได้เสมอครับนะ แล้วก็ลูกเพิ่นก็ถือว่าเชื่องครับนะ สองตัวนั้นเชื่องครับนะ สามตัวนี้โซนนี้เชื่องหมดครับนะ กับท่อฝันนะครับ อันนั้น ท่อฝันลูกของแม่นวลครับที่จากไปนะครับนะ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับนะ ตัวนี้ก็แยกคอกไป เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งครับนะ หลุดอีกแล้ว ตัวหนึ่งครับ ไปเบิ่งพี้กัน ไก่ นี่ครับ เปิดลายไก่เคลียร์ครับนะ ไก่เคลียร์ คอยเก็บตอนเย็นครับ ตอนแลงนะ นี่ครับ แม่บุญโฮม พุ่น เบิ่งท้องมัน น่าจะเป็นเพศผู้เขานะ มาลุ้นบุญโฮมนะครับนะ ผู้หรือเมียครับนะ แต่ว่าก็เปอร์เซ็นต์สูง เพิ่นดุหลายนะครับ ลูกแรกครับนะ ซึ่งอายุเพิ่นน่าจะ 4 ปีไปแล้วเนาะ เพิ่งจะได้ลูกแรก เพราะว่ารุ่นเดียวกันกับทวีทรัพย์นะครับ ทวีทรัพย์ได้สองลูกแล้ว แล้วก็สมโชคก็ได้ลูกหนึ่งแล้วนะ สมโชคบ่ทันผสมเนาะ ยังบ่ทันผสม แต่ทวีทรัพย์ก็ได้สองไปแล้ว ก็นี่ลูกแรกเพิ่นก็ท้องใหญ่ครับนะ มีโอกาสสูงที่จะเป็นตัวผู้นะครับนะ ครับเนาะ ต่อโพก็น้ำแดงนะ ก็ต้องรอลุ้นครับเนาะ ครับ ว่าบุญโฮมเพิ่นประสบอุบัติเหตุนิดนึงครับ ตอนไปเลี้ยงนะ อยู่กับงัวแม่ติ๊กนะครับเนาะ ถูกส้นตกลงมาครับเนาะ ตกลงมา ไล่ข้างหลังครับ ด้านหลังนะ หงายท้องลงมาครับ ขาชี้ฟ้าตกมา แต่ว่าพื้นเพิ่นก็บ่ถือว่าสูงอยู่ครับนะ สูงอยู่ เผลอๆ นี่ก็เกือบ 3 เมตรพุ้นละครับ เบิ่งทรงนะ น่าจะ 3 เมตรอยู่ดอก สูง สูงครับนะ สูงอีหลี เพราะว่าเป็นคูสูงครับ คูพอไหวนะครับนะ อยู่ปากนอก SanMinifarm ก็นั่งอยู่ไกลครับนะ แนมไปจังหวะดี เห็นพอดีตกลงมานะ ก็บ่ได้อัดคลิปเนาะ ฟ้าวแล่นไป บ่ได้สนใจเรื่องคลิปนะครับ แล่นไปเลยนะครับ ไปถ่ายแต่ฮอยให้เบิ่งนะครับนะ แล่นไปเลย เพิ่นก็เลยต้องรอลุ้นว่าลูกเพิ่นเป็นจั่งใดแน่นะ น่าจะแข็งแรงดีครับนะ เบิ่งสุขภาพแม่เพิ่นก็ดีอยู่ กลับมาก็เลยฉีดยาให้เลยนะครับนะ ปวดบวมอักเสบครับ อ้าว อันนั้นหลุดอีกแล้วครับนะ ก้อนเกลือครับนะ พุ้น ก้อนเกลือต้องเข้าไปเปลี่ยนอีกแล้ว ก้อนเกลือเนี่ยมีโอกาสแตกครับนะ นี่ต้องดูแลกันนะ ก้อนเกลือนี่ก็กินดี งัวก็ได้ กินแล้วก็จั่งซั้นทีละครับนะ นะครับ ประมาณนี้เขาก็รุ่นแม่ รุ่นต่อไปก็เป็นแม่บุญโฮมนี่ครับเนี่ย บุญโฮมรุ่นต่อไป ปลายทางอยู่พฤศจิกายนนะครับนะ เดือนนี้ตุลาแล้ว เดือนหน้าไปแล้วนะ ปลายทางเดือนหน้านะ ผสมวันที่ 6 กุมภานะครับนะ 6 กุมภากันไล่ไปนะ 285 มื้อนะครับนะ ประมาณบวกลบ 10 วันบ่ แล้วก็น่าจะมีอยู่ส่ำนี้ครับนะ ต้องไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว สองคอกครับนะ แต่แนวโน้มว่าจะขยายคอกอีกบ่ ต้องเบิ่งอีกสักพักครับนะ ว่าจั่งใดดี ก็ยื่นแล้ว ยื่นขึ้นแล้วนะ ยื่นขึ้นแล้ว 13 หน่อย เฮายื่นขึ้นแล้ว เมื่อกี้ก็นอนเซาอยู่ครับนะ ก็ถือว่ายังสุขภาพดีอยู่ครับนะ มาบ่ มาบ่ ไห้หลายครับ ไห้ไกล มาบ่ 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 เนาะ อาจจะตัวน้อยครับเนาะ ผสมพ่อพันธุ์ปลานะ ตัวน้อย แต่ว่าสีน่าจะได้แดงอยู่ ก็ต้องรอลุ้นไปเรื่อยๆ ครับเนาะ ก็เพิ่น แม่เพิ่นกินผักบุ้งแล้ว อาการจะเป็นจั่งใดต่อครับ ต้องเบิ่งกันไปครับนะ เรื่องน้ำนมกับเรื่องการขับถ่ายนะครับ ของแม่เพิ่น ของเพิ่นนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดนะ คลิปนี้ก็ผมพอกับส่ำนี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ